สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่ที่หน้างาน ก่อสร้างบ้านแล้วครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้องนี่ ยังตกอยู่เลยช่วงเช้ามา หลังคาเรียบเสร็จเรียบร้อยครับ มุงหลังคาแล้ว มุงหลังคาเสร็จ ปูแผ่นพื้นก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ปูแผ่นพื้นคอนกรีต รอเท อีกรอบหนึ่ง พี่น้องบรรยากาศ ปูแผ่นพื้นเรียบร้อยครับ เป็นห้องน้ำ หลังคาสีน้ำเงิน เอ่อ เหลือ เหลือช่องนี้แหละครับยังบ่ทันได้ มุง ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งแหล้วครับนี่โครงสร้าง ปูแผ่นคอนกรีต อืม บรรยากาศช่วงเช้าแล้วครับ นี่เป็นอิฐมอนแดงอิฐแดงครับ